สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมินิเบลรีวิวกันอีกแล้ว วันนี้เบลจะมารีวิว รีวิว รีวิว รีวิวอาหารทะเลสดๆจากภูเก็ตเบลไม่ได้มากินให้ดูนะ แต่วันนี้เบลจะมารีวิวว่ามันสดจริงไหม การแพ็คของทางร้านนั้นเป็นยังไง มาชมกันเลย วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนี้กัน คืออาหารทะเลนั่นเอง อย่างที่เบลได้เกริ่นข้างต้นไปนะคะว่าเบลไม่ได้มากินให้ดูแต่เบลจะมารีวิวว่าที่เขาส่งมานั้น อาอาหารมันจะสดไหม หรือการแพ็คของเขาจะเป็นยังไง มาดูกันเลย แต่ที่รู้มาอาหารเขาสดมาก เรามาแกะกันเลย เอาจริงๆนะ ในกล่องเนี้ย พี่สาวเบลได้ประมูลมา แต่เบลก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เอามาแกะดูกันเลย นี่คือการแพ็คของเขานะคะ เห็นไหม อืม เรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง จ้า อ่ะมาแล้ว นี่คือปลาทะเลสดๆ สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด ห้าแปด อู้ อู้ ใหญ่มาก เก้า สิบ และมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย อ่ะ อันนี้ก็แพ็คมาอย่างดีฟีดมาอย่างดี มันดูสดมากเลยอ่ะ นี่เนื้อปลา อู้ ว้าว ตัวใหญ่มาก กูเทียบกับหน้าเลยดู อู้ตัวใหญ่มาก มาแกะกันที่เรียบร้อยแล้วเรามารู้จักปลาที่เราสั่งมาประมูลมาว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ขออ่านโน้ตนิดนึง เพราะว่าไม่ได้รู้จักประเภทปลามากเท่าไหร่ อย่างแรกปลาเต่าเต้ย ปลาเต่าเต้ย ตัวหนึ่งตัว ตัวนี้ ประมาณโลแปดค่ะ อันนี้คือปลาเต่าเต้ย มันคล้ายๆกับพวกปลาจาระเม็ด นี่ปลาเต่าเต้ยเลยนะ ตัวใหญ่มาก ตัวโลแปดเทียบกับหน้าดูดูอ่ะ ใหญ่ ใหญ่มากจริงๆ ส่วนตัวที่สอง อันนั้นก็จะเป็น ปลาจาระเม็ดอ่าเนี่ยจะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่าจะเล็กกว่า สองตัวเกือบโลนะคะสองตัว อันนี้ปลาจาระเม็ดอันนี้ปลาเต่าเต้ย ไม่เหมือนกันนะ ต่อมา ปลาซาบะ เนื้อปลาซาบะ นี่แพ็คมาอย่างดี สด แข็งอยู่ด้วย เนื้อปลาซาบะ อันนี้ย่างอร่อย แล้วก็ เนื้อปลามังกร เนื้อปลามังกรนี้ ได้มาหนึ่งสองสาม สี่ ห้า เนื้อปลามังกรห้าชิ้น เนื้อปลามังกรห้าชิ้น และต่อมา ปลาเก๋าอันนี้เป็นรู้ว่าเป็นปลาเก๋าแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาเก๋าลิงหรือปลาเก๋าลังเดี๋ยวก็ไม่รู้จัก แต่ว่าได้มาประมาณหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัว ราคาปลาทั้งหมดนี้นะคะ ราคา สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาท เพราะว่าอันนี้เป็นราคาที่พี่สาวอยู่ได้ประมูลมาไม่ได้เป็นราคาจริงๆถ้าราคาจริงๆหน้าร้านน่ะน่าจะแพงกว่านี้แต่ดูจากการแพ็คความสดแล้วนะคะแล้วก็จากกล่องเนี่ย ถือว่า โอเคเลย เพราะว่าความสดเนี่ยคือเขาฟรีซมาแล้วเขาก็ใส่ลังแล้วก็ส่งไวมาก ในราคา สองพันสามร้อย บาททั้งหมดนี้สิบชิ้น ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะสิบชิ้นแค่ขนาดเนื้อปลามังกรอ่ะก็ห้าชิ้นแล้วปลาเก๋าอีกสี่ตัวปลาเตาเต้ยอีกโลแปดแล้วก็ปลาจาระเม็ดเกือบโลอ่ะแล้วก็แถมมีปลาซาบะอี้อีกโอ้โห สองพันสามร้อย บาทถ้าเราไปนั่งกินที่ร้านนี่ก็ ติ๊กตอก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 อาจจะเยอะกว่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะในราคาประมูลมา สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาทจากเพจหลงมาแล้วจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะ ลองเข้าไปชมไปดูในเพจเขากันได้นะคะเขาจะไลฟ์สดขายปลา ราคาถูกจากหน้าร้านเป็นราคาการประมูลไม่ใช่ว่าราคาอ่าขายตามตลาดทั่วไปนะเป็นราคาการประมูลแล้วเขาจะแพ็คของส่งมาให้อย่างนี้ส่วนรายละเอียดนั้นไปดูในไลฟ์สดกับเพจได้เลยวันนี้เบลก็ขอจบคลิปลาไปก่อนไว้ดูคลิปต่อไปนะคะว่าเบลจะมารีวิวอะไรกันอีก งั้นเบลขอเอาปลานี้ไปทำกินก่อนนะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมินิเบลรีวิวด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย